สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาอัปเดตพอร์ตลงทุนหุ้นแบบ DCA ด้วยงบ 2,000 บาทต่อเดือน ประจำเดือนมีนาคม 2566 นี้ จะเป็นยังไงนั้นนะครับ ไปชมกันในคลิปเลยครับ ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับในส่วนของการอัปเดตพอร์ตลงทุนหุ้นแบบ DCA ด้วยงบ 2,000 บาทต่อเดือน ซึ่งเดือนนี้ก็คือเดือนมีนาคม 2566 นั่นเอง ก่อนที่เราจะไปดูในส่วนของภาพรวมของพอร์ตของผมนะครับ แล้วก็การซื้ออะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภาพรวมของตลาดหุ้นณปัจจุบันกันก่อน ซึ่งก็จะเป็นการอัปเดตของเมื่อวันที่ 20 มีนาคม 2566 ที่ผ่านมานั่นเอง แล้วก็จะพบว่าเมื่อวานนี้นะครับวันที่ 10 มีนาคม 2566 ดัชนีเซ็ตก็ปิดอยู่ที่บริเวณ 1,555.45 จุดนะครับ ก็ปิดลดลงมา 8.22 จุด หรือว่าลดลงมาประมาณ 0.53% เมื่อเทียบกับของวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับสำหรับภาพรวมการซื้อขายในช่วงเดือนมีนาคมนะครับ ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 20 มีนาคม 2566 แล้วก็จะพบว่ากลุ่มที่เป็นกลุ่มที่ขายออกมานะครับ ก็นำโดยนักลงทุนต่างชาติ ซื้อขายสุทธิออกมาประมาณ 27,961.63 ล้านบาท แล้วก็ในส่วนของ Blogger นะครับที่ขายสุทธิออกมาประมาณ 8,541.48 ล้านบาท ในขณะที่ฝั่งที่เป็นฝั่งซื้อนะครับ ก็นำโดยนักลงทุนทั่วไปภายในประเทศ หรือว่ารายย่อยนะครับ ซื้อสุทธิเข้ามาประมาณ 27,080.06 ล้านบาท แล้วก็ในส่วนของสถาบันทางการเงินในประเทศนะครับ ที่ซื้อสุทธิเข้ามาประมาณ 9,423.05 ล้านบาท สำหรับประเด็นที่สำคัญในช่วงเดือนมีนาคมนะครับ ก็หนีไม่พ้นในเรื่องของการประกาศยุบสภานะครับของรัฐบาลปัจจุบันนะ ซึ่งก็มีการประกาศไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อวานที่ผ่านมานี้เอง แต่ว่าก็ไม่ได้ส่งผลทำให้ตลาดหุ้นนั้นปรับตัวเพิ่มขึ้นแต่อย่างใดนะครับ แถมยังมีแรงเทขายออกมาในช่วงบ่ายด้วยนะ เมื่อวานนี้นะครับ เข้าใจว่าเรื่องการยุบสภาเนี่ยมันอาจจะส่งผลบวกต่อตลาดหุ้นในช่วงระยะสั้นนะครับ แต่ว่าณตอนนี้เนี่ยมันมีเรื่องที่นักลงทุนให้ความสนใจมากกว่านั้นนะครับ นั่นก็คือในเรื่องของสถาบันทางการเงินของทางฝั่งสหรัฐนะครับ ที่มีการปิดตัวลง แล้วก็ ยังมีอีกหลายๆสถาบันทางการเงินของทางฝั่งยุโรปนะครับ ที่ก็มีเค้าลางว่าจะมีการปิดตัวลงเช่นกัน และรวมไปถึงในส่วนของเครดิตสวิสนะครับ ที่ตอนนี้เนี่ยกำลังเป็นข่าวกันแบบหนักพอสมควรนะครับ ในเรื่องที่เขาก็เผชิญกับวิกฤตตรงนี้นะครับ แล้วก็เหมือนกับว่าจะมีการเข้ามาเทคโอเวอร์ในส่วนของเครดิตสวิสด้วยนะครับ ต้องยอมรับนะว่าเครดิตสวิสเนี่ยเขามีความเป็นกลางมาโดยตลอดนะครับ แต่ว่าพอช่วงประมาณไม่แน่ใจว่าปีที่แล้วนะครับ ที่เขามีข่าวในเรื่องของการเอ็นเอียงมาทางฝั่งสหรัฐเนาะมันก็น่าจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะครับ ที่ทำให้ เขาต้องมาเผชิญอะไรแบบนี้หรือเปล่าซึ่งอันนี้ผมก็ไม่มั่นใจแต่ว่าการที่มันส่งผลอะไรประมาณแบบนี้ทุกๆคนก็เริ่มไม่มั่นใจกับการถือสุทธิหุ้นอะไรต่างๆนะครับกลัวจะเป็นเหมือนวิกฤตซับไพรม์เมื่อปี 2008 ที่ผ่านมาอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นการถือเงินสดเอาไว้การเอาเงินสดไปอยู่ที่สินทรัพย์อื่นอย่างทองคำหรือว่าไปอยู่ที่เหรียญคริปโตเคอเรนซีนะครับที่ตอนนี้เราก็จะเห็นว่าพวกเหรียญคริปโตหรือว่าราคาทองคำก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาอะไรแบบนี้น่าจะเป็นสิ่งที่ ช่วยรักษามูลค่าของ เงินของนักลงทุนเอาไว้มากกว่าอะไรแบบนี้นะครับณตอนนี้คิดว่าหลายๆคนก็น่าจะมองอะไรประมาณนั้นแล้วก็เลยจะเห็นภาพของตลาดหุ้นที่ปรับตัวลงมาอย่างที่เราเห็นณปัจจุบันนั่นเอง นี่ก็คือภาพรวมของตลาดหุ้นนะครับในช่วงเดือนมีนาคม 2566 นะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับว่าในเดือนมีนาคมนี้นะครับผมมีการซื้อหุ้นเข้ามาแบบไหนกันบ้าง ซึ่งในเดือนนี้นะครับผมมีการซื้อหุ้นตัวใหม่เพิ่มขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนะครับก็เป็นหุ้นที่อยู่ในกลุ่มโรงพยาบาล ซึ่งเดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ หุ้นตัวแรกที่ผมซื้อเข้ามานะครับก็คือหุ้น BTS ซื้อเข้ามาจำนวน 35 หน่วยนะครับราคาที่ซื้อต่อหุ้นก็คือ6บาท85 สตางค์ต่อหุ้น ตัวต่อมาที่ซื้อเข้ามานะครับก็คือหุ้น CPO ซื้อเข้ามาอยู่ที่จำนวน 4 หน่วย ราคาที่ซื้อก็คือ61บาท25 สตางค์ต่อหุ้น ตัวที่3นะครับที่ซื้อเข้ามาก็คือหุ้น PT นะครับซื้อเข้ามาอยู่ที่จำนวน 38 หน่วย ราคาที่ซื้อต่อหุ้นนะครับก็คือ6บาท45 สตางค์ต่อหุ้น หุ้นตัวที่4นะครับก็คือหุ้น PTT ซื้อเข้ามาจำนวน 8 หน่วย ราคาที่ซื้อต่อหุ้นก็คือ30บาท50 สตางค์ต่อหุ้น แล้วก็หุ้นตัวที่ซื้อเพิ่มเข้ามานะครับก็คือหุ้น LPH ซื้อเข้ามาจำนวน 177 หน่วย ราคาที่ซื้อต่อหุ้นนะครับก็คือ5บาท49 สตางค์ต่อหุ้น ทีนี้เรามาดูในส่วนของภาพรวมของพอร์ตของผมณตอนนี้นะครับเราก็จะพบว่า ผมมีหุ้น BTS จำนวน 2,134 หุ้น ราคาต้นทุนก็คือ9บาท58 สตางค์ต่อหุ้น ในขณะที่ราคาบนกระดานนะครับก็คือ6บาท95 สตางค์ต่อหุ้นณตอนนี้หุ้น BTS ของผมนะครับก็ติดลบอยู่ที่ประมาณ 27.49% ถัดมาก็เป็นหุ้น CPO นะครับมีจำนวนหุ้นทั้งหมดก็คือ312 หุ้น ราคาต้นทุนก็อยู่ที่64บาท35 สตางค์ต่อหุ้น ส่วนราคาบนกระดานก็คือ61บาท75 สตางค์ต่อหุ้น CPO ก็ติดลบอยู่ที่ประมาณ 4% ตัวต่อมานะครับหุ้น LPH ก็มีจำนวนหุ้นก็คือ177หุ้นนะครับแต่ว่า ราคาต้นทุนจะมีการแบกรับในเรื่องของต้นทุนตอนที่ซื้อขึ้นมานะครับกลายเป็นว่าราคาต้นทุนเนี่ยจะอยู่ที่5บาท65สตางค์ต่อหุ้น ซึ่งราคาบนกระดานณปัจจุบันก็คือ5บาท45สตางค์ต่อหุ้นก็ส่งผลทำให้หุ้น LPH นะครับก็ติดลบอยู่ที่ประมาณ 3.45% ตัวต่อมานะครับหุ้น PT ก็มีจำนวนหุ้นทั้งหมดก็คือ 2,747 หุ้น ราคาต้นทุนก็คือ6บาท23สตางค์ต่อหุ้น ส่วนราคาบนกระดานนะครับก็อยู่ที่6บาท40สตางค์ต่อหุ้นณตอนนี้หุ้น PT ของผมก็ปรับตัวลงมาค่อนข้างแรงอยู่พอสมควรหลังจากที่ราคาก็ปรับตัวขึ้นไปถึงประมาณ7บาทกว่าๆนะครับแต่ว่าด้วยความที่ตัวบริษัทมีการจ่ายปันผลออกมานะครับก็เลยส่งผลทำให้ราคานั้นมีการปรับตัวลงมาแต่ว่าตอนนี้ก็ยังคงบวกนะครับบวกอยู่ที่ประมาณ 2.73% แล้วก็หุ้นตัวสุดท้ายนะครับหุ้น PTT มีจำนวนหุ้นทั้งหมดก็คือ534หุ้นโดยที่ราคาต้นทุนก็อยู่ที่37บาท60สตางค์ต่อหุ้น ส่วนราคาบนกระดานนะครับก็คือ30บาทต่อหุ้นณตอนนี้หุ้น PTT ของผมก็ติดลบนะครับอยู่ที่ประมาณ 20.21% สรุปโดยภาพรวมนะครับพอร์ตของผมณตอนนี้ก็ติดลบอยู่ที่ประมาณ 12.78% โดยที่ต้นทุนทั้งหมดของผมนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 78,721 บาทนะครับก็เป็นต้นทุนที่เติมเข้ามาทุกเดือนเดือนละ 2,000 บาทเนี่ยทั้งหมดประมาณ 74,000 บาทนะครับอีกที่เหลือก็จะเป็นในส่วนของปันผลที่ได้รับเข้ามาแล้วก็เติมเข้ามานะครับแล้วก็รวมไปถึงในส่วนของส่วนต่างราคาที่ผมมีการขายหุ้นออกมานะครับในช่วงที่มันผ่านมานั่นเอง ทีนี้เรามาอัปเดตในส่วนของหุ้นของผมนะครับทั้ง5ตัวณปัจจุบันเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เรามาเริ่มที่ BTS นะครับณปัจจุบันเนี่ยต้องยอมรับว่า BTS เนี่ยคือเป็นขาลงที่ค่อนข้างชัดเจนมากๆนะครับหลังจากที่ ก็โดนในเรื่องของ ข่าวที่ทางภาครัฐนะครับจะมีการไปฟ้อง BTS ในเรื่องของการฮั้วประมูลอะไรประมาณนี้ซึ่งอันนั้นก็ยังอยู่ในขั้นตอนอะไรของเขานะแต่ว่าคือมันมีแรงเทขายออกมาเรียบร้อยแล้ว ก็คิดว่าราคาน่าจะวิ่งอยู่แถวๆบริเวณ6บาทถึง7บาทอยู่อีกสักระยะหนึ่งเหมือนกันนะครับก็ไม่รู้ว่าจะไปต่อได้หรือเปล่าเพราะว่าต้องยอมรับว่าไอ้ตัวที่เขาถูกฟ้องนะครับมันถือว่าเป็นธุรกิจหลักของเขาเลยซึ่งถ้าเกิดว่าฟ้องแล้วสำเร็จขึ้นมาอะไรแบบนี้มันก็มีโอกาสที่อาจจะต้องมาเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ไม่รู้จะเป็นยังไงกันต่อนะครับ ก็ต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งซึ่งผมอาจจะต้องมาพิจารณาอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับหุ้น BTS นะครับ ตัวต่อมา CPO เนี่ยก็เท่าที่ดูก็ถือว่ายังไม่ได้มีอะไรที่มันเป็นสาระสำคัญมากนะครับก็ ตอนนี้ที่ราคามีการปรับตัวลงมาเนี่ยมันก็อาจจะลงมาตามภาพเทคนิคที่ปรับตัวลงมาเนาะแล้วก็เดือนพฤษภาคมนี้นะครับเขาก็จะมีการจ่ายปันผลออกมาด้วย ส่วนหุ้น PT นะครับก็อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกเลยนะครับราคาก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมาไปถึงประมาณ7บาทกว่าๆนะครับแล้วพอเขามีการขึ้น XD ประกาศจ่ายปันผลออกมานะครับซึ่งเขาก็จะจ่ายช่วงเดือนพฤษภาคมนี่แหละ ราคาก็มีการปรับตัวลงมาตามการจ่ายปันผลที่เกิดขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้ก็ไม่ได้ผิดแปลกอะไรนะราคาก็ยังอยู่ในทรงที่ค่อนข้างน่าสนใจอยู่นะครับก็อาจจะเป็นจังหวะที่ดีให้เรามาเก็บของอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนหุ้น PTT นะครับเขาก็ยังคงเป็นขาลงที่ค่อนข้างชัดเจนเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ราคาก็หลุดตรงบริเวณ30 บาทลงมาแล้ว ซึ่งผมเองก็เคยมองว่าราคาของหุ้น PTT เนี่ยมีโอกาสลงไปถึงประมาณสัก28 บาทหรืออาจจะไปต่ำกว่านั้นนะครับ ตอนนี้ลงมาต่ำสุดประมาณ29บาท75 สตางค์ต่อหุ้นแล้ว ก็ไม่รู้ว่าหลังจากนี้ไปนะครับราคาจะปรับตัวลงไปถึงประมาณ28 บาทหรือจะลงไปต่ำกว่านี้ได้อีกหรือเปล่าแต่ถ้าเราดูในเรื่องของ PE ณ ปัจจุบันของหุ้น PTT นะครับก็อยู่ที่ประมาณ 9.4 เท่าก็ถือว่า PE ของหุ้น PTT เนี่ยก็ดูมีความน่าสนใจอยู่พอสมควรนะครับปันผลเฉลี่ยประมาณ 6.6% เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างสูงนะ กับราคาณตอนนี้นะครับของหุ้น PTT ก็ต้องมาติดตามกันอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับหุ้น LPH นะครับหรือว่าโรงพยาบาลลาดพร้าวจำกัดมหาชนซึ่งก็เป็นหุ้นที่อยู่ในกลุ่มโรงพยาบาลนะครับ เป็นโรงพยาบาลขนาดกลางๆนะครับมีระดับ PE ประมาณ 12 เท่าซึ่งก็ถือว่า PE ค่อนข้างน่าสนใจนะครับรวมไปถึงในส่วนของ Dividend Yield นะครับประมาณ 4.59% ก็ถือว่าให้ปันผลค่อนข้างดูดีพอสมควรนะครับแล้วก็อีกไม่นานนี้ประมาณเดือนพฤษภาคมเนี่ยเขาก็จะมีการประกาศขึ้น XD จ่ายปันผลออกมาด้วย โดยภาพรวมแล้วสำหรับหุ้น LPH นะครับสิ่งที่ผมสนใจก็คือผมก็ยังคงมองหาหุ้นที่เกี่ยวกับโรงพยาบาลนะครับแล้วก็เน้นในเรื่องของไม่ใช่โรงพยาบาลขนาดใหญ่อะไรเงี้ยก็มองในเรื่องของหุ้นระดับกลางๆนะครับซึ่งตอนแรกๆเนี่ยก็เคยซื้อไปแล้วหุ้นตัวนึงแต่ว่าสุดท้ายก็ขายออกมาเพราะช่วงนั้นคือต้องยอมรับว่าราคาของหุ้นในกลุ่มโรงพยาบาลเนี่ยมันปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างสูงจริงๆนะครับเราก็เลยตัดสินใจที่จะขายออกมาแต่ว่าตอนนี้ก็มองว่าหุ้นในกลุ่มโรงพยาบาลก็เริ่ม drop ลงมาแล้วก็เลยลองมาหาอีกทีหนึ่งนะครับก็เลยได้เป็นหุ้น LPH นะครับที่ผมมองในเรื่องของ Asset Play ของเขาก็คือที่ดินของตัวโรงพยาบาลเนี่ยก็ติดกับถนนลาดพร้าวซึ่งก็เหมือนว่าจะมีการทำรถไฟฟ้ามาแถวบริเวณนั้นนะครับซึ่งเขาก็น่าจะได้รับอานิสงส์ตรงนี้ไป ในขณะที่ฐานะทางการเงินณปัจจุบันของหุ้น LPH นะครับปัจจุบันก็มีสินทรัพย์รวมอยู่ที่ประมาณ 3,018.38 ล้านบาท คิดเป็นหนี้สินรวมอยู่ที่ 841.93 ล้านบาท ก็แบ่งเป็นหนี้สินไม่หมุนเวียนนะครับประมาณ 381.31 ล้านบาท แล้วก็หนี้สินหมุนเวียนประมาณ 460.62 ล้านบาท โดยที่ส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 2,010.87 ล้านบาท ก็จะมีในส่วนของกำไรสะสมนะครับประมาณ 551.61 ล้านบาท เราเห็นว่ากำไรสะสมของตัวบริษัทก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาทุกๆปีนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าสนใจ และเมื่อนำมาคิดเป็นค่า DE นะครับเราก็จะพบว่าตัวบริษัทก็มีค่า DE ประมาณ 0.39 เท่านะครับ ก็ถือว่าตัวบริษัทก็แบกรับภาระหนี้เอาไว้ค่อนข้างต่ำนะครับ ก็เป็นอีกอันนึงที่ผมก็สนใจตรงนี้แหละนะครับ ตัวบริษัทก็แบกรับภาระหนี้ไม่ได้เยอะมากนะครับ การจ่ายปันผลก็จ่ายปันผลในระดับที่น่าสนใจนะประมาณ 2-4% กว่าๆต่อปีนะครับ ระดับ PE ก็ไม่ได้สูงด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของภาพการดำเนินงานของเขานะครับเราก็จะเห็นว่ารายได้ของตัวบริษัทก็จะอยู่ประมาณ 1,500 ถึงประมาณ 2,000 ล้านกว่าบาทต่อปีนะครับ ในขณะที่กำไรของตัวบริษัทจะอยู่ที่ประมาณ 100 ถึงประมาณเกือบๆ200 ล้านกว่าบาทต่อปีนะครับ แต่จะมีช่วงที่มันพีคๆหน่อยก็จะเป็นช่วงปี 2 ปีที่ผ่านมาที่เขาก็ได้รับอานิสงส์จากเรื่องของโควิด -19 หลังจากนี้ไปรายได้กับกำไรก็น่าจะกลับเข้ามาในจุดที่ควรจะเป็นนะครับของหุ้น LPH ซึ่งโดยภาพรวมแล้วก็ผมก็มองว่าก็ดูมีความน่าสนใจนั่นแหละสำหรับหุ้นตัวนี้นะครับ ก็เลยตัดสินใจที่จะ DCA หุ้นตัวนี้เข้ามาเพิ่มเติม แล้วก็หลังจากนี้ไปเนี่ยจะเพิ่มน้ำหนักในการซื้อหุ้น LPH เพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วก็จะลดน้ำหนักในการซื้อหุ้นตัวอื่นๆลดลงนะในช่วงปีนี้นะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับในส่วนของการอัปเดตพอร์ตลงทุนหุ้นแบบ DCA ด้วยงบ 2,000 บาทต่อเดือน ประจำเดือนมีนาคม 2566 ของผมนะครับ ถ้าเพื่อนๆได้นะครับที่มีคำถามหรือมีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติม ก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนก็ได้เช่นกัน แล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผม ก็แอดเข้ามาพูดคุยในที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นสำหรับคลิปนี้ก็น่าจบแต่เพียงนี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ